มาพามาเหลาแกนทุกคน เนี่ยเวลาเราผ่ามามันก็จะเป็น มันยังเป็นเหลี่ยมอยู่ครับ แกนกลางมัน นี่ อันนี้ก็ <coughs> ใช้มีดถากออกทุกคน พอถากออกแล้วเราก็ขูดเอาเลย พอลบเหลี่ยมลบไหลเสร็จเราก็ขูดให้มันกลมเลยครับ มันต้องกลมจริงๆนะ จะให้ง่ายต้องเอาใส่หัวสว่าน แล้วก็ ติดสว่านแล้วก็เอากระดาษทรายจับเอาเลยครับขึงเอาเลย อันนั้นก็ได้เหมือนกัน แต่ของผมมันจะเป็นแบบ handmade เลยครับทุกคนมืออย่างเดียว นะนะ แล้วก็ขูดดูถ้าไอ้ตรงไหนมันเป็นเหลี่ยมมันก็ออก อ่า เราจะรู้ได้ไงว่ามันกลมอ่ะเวลาเราขูดไปอ่ะถ้า ถ้าไปตรงไหนมันกลมแล้วมันก็มันจะไม่มีขีดกึ่งมันออกมานะ แต่ถ้าตรงไหนมันเป็นเหลี่ยมออกมันถึงจะมีออกมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เริ่มกลมละคนนะ แล้วก็ใช้กระดาษทรายคัดอีกทีหนึ่ง ของผมจะใช้ หกมิลครับ นี่จะใช้หกมิล ก้านตอกนะ มันต้องมันต้องมีการคำนวณครับ คำนวณตั้งแต่แกนตอกอ่ะคำนวณแกนคำนวณใบมันกี่มิลกี่มิล วางกี่รอบมันถึงจะพอดีกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ถ้าทำไม่ใช่เองมันไม่ต้องอะไรแล้วครับแต่ที่นี่ทำขายมันก็ต้องแบบเป๊ะๆจังหน่อยหนึ่ง ทำเองทำยังไงก็ได้ เอาใบตอกมามัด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 ใบตอกตีกันมีเสียงดังเป็นใช้ได้ แต่ที่หนูมันจะเข่าไหมที่นี่ <laughs> มันก็จะใช้งานไม่ค่อยเท่าไรดอก ถ้าทำดีไหมมันก็ไปตันได้ดีครับแต่ถ้าทำแต่พอนั่นมันก็ไปตันได้แต่พอนั่นเหมือนกัน มันต้องมีการคำนวณหมดเด้ ก่อนฮัททำใหม่ๆก็มั่วเลยครับทุกคนฮ่าฮ่าเผาดอก ใจไม่ได้สักอัน เป็นร้อยคู่ยังไม่เขาสักคู่เลยทิ้งหมดก่อไฟหมดอ่ะ พอดีผมไปติดตามช่างคนหนึ่งไงผมว่าเก่งนะช่างคนนี้ตามไอ้ช่างทำตอกสนูอ่ะ ไปติดตามเขาแล้วก็ไปดูแนวแนวทางเขาเขาทำยังไง แต่ก็ได้แต่ดูแค่นั้นแหละทุกคนเพราะว่าเราไม่เห็นของจริงว่าใบเขามันหนามันบางมันนั่นขนาดไหน ก็ได้แต่ดูเป็นแนวทางว่าเขากี่เซนระยะเท่าไรเท่าไรอะไรเงี้ยอ่าแล้วเราก็มาประยุกต์ใช้เอาเอง ทำแล้วก็ต้องเอาไปทดลองทดสอบด้วยนะมันใช้ได้หรือเปล่า เนี่ย มันเป็นเหมือนเครื่องรางของขลังเนี่ยทุกคน ตอกสันหนูอันไหนเข่าเข่าแบบโอ้ย เข่ายันผีผีก็เข่า งูก็เข่า <laughs> โอเคนี่เริ่มกลมแล้วทุกคนเห็นไหม อืมใช้ได้เลยนี่ตรงแล้วก็ดัดดัดให้มันตรงสักหน่อยนึง โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ